วันนี้เรามาร่วมงานของ อาร์ เอส Mall นะครับ เรียกได้ว่าเป็นงานที่คัดซัพพลายเออร์ที่สำคัญแล้วก็พิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอลูกค้าอีกที่หนึ่งนะครับ งานเหรียญเนี่ยมันเป็นงานพุทธศิลป์ใช้ศิลปินสร้างงานศิลปะ สามารถติพิมพ์จนกว่าจะถูกใจได้
พุทธสำเร็จมามาดู
สวัสดีครับ มาพบกับพุทธสำเร็จ Channel อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ ถ้าสังเกตจากหน้าผมนี่ก็ตอนนี้ มีแพนด้าเข้าสิงนะครับ แล้วก็วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยเป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้เราจะไปประชุมนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายจะไปพบกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปรับตากล้องกันก่อนนะครับ ตากล้องยังนอนไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวขับรถไปรับตากล้องกันนะครับ นี่ครับ ไม่ ตื่นยัง เอามาขึ้นมา นี่ครับ ตอนนี้ เราก็เราก็ไม่ต้องถ่ายเองแล้ว สำหรับวันนี้นะครับที่เราตื่นเช้ากันขนาดนี้เพราะว่าวันนี้เรามีนัดประชุมสำคัญนะครับ เราเนี่ยได้เข้าร่วมในงาน Open Day นะครับกับบริษัท Ice Mall นะครับซึ่งงานในวันนี้ถือเป็นงานที่สำคัญมาก ครั้งแรกที่ผมได้รับแจ้งเนี่ยผมบอกเลยว่าดีใจมาก เพราะว่าวันนี้นะครับทางเฮียฮอนะครับคัดเฉพาะคู่ค้าที่สำคัญเท่านั้นนะครับ เรียกว่าเป็น Exclusive จริงๆนะครับ และเดี๋ยววันนี้หลังจากที่เสร็จงานที่ อาร์ เอส นะครับ เราก็จะมีไปพบกับลูกค้าต่อนะครับ อีกหนึ่งเจ้า ตรงคอนเทนต์ของเรานะครับคือ Delivery นะครับ ถ้าลูกค้ามาไม่ได้ ผมก็จะออกไปพบกับลูกค้านะครับ แบบนี้ เป็นประจำนะครับ ลูกค้าเจ้านี้นะครับ ก็ได้ติดต่อเข้ามานะครับ จัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญอาจารย์นะครับจำนวนก็ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะครับ งานลาดงานหลวงเรารับหมดเลยนะครับ เพราะว่าเรางกนะครับ ย้ำเลยนะครับ <laughs> คุณจะมาสเกล หนึ่งแสนเหรียญหรือ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ผมก็สามารถทำให้ได้หมดนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญฤาษีอัครธรรมโม จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเป็นงานที่สองที่เราจะไปพบลูกค้ากันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงตึก ไอ เอส Mall แล้วนะครับ วันนี้เรามาร่วมงานของบริษัท อาร์ เอส Mall นะครับ ซึ่งพุทธสำเร็จเนี่ยได้เป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ที่ได้ทำงานกับบริษัท อาร์ เอส Mall ก็มาหลายโปรเจกต์นะครับ ตอนนี้สายแล้ว เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนก่อนนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์นะครับกำลังจะขึ้นไปชั้นห้า
นะครับ
ห้องแถลงข่าวของ ทางของ อาร์ เอส ช่องแปดนะครับ
ครับ แต่ว่าภายในเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้บันทึกภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเก็บบรรยากาศให้ได้เยอะที่สุดนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะครับ งาน Open Day นะครับ ซึ่งเป็นงานของทาง อาร์ เอส วันนี้จะเป็นวันที่ ทาง อาร์ เอส จะแถลงนโยบายของปีนี้ทั้งปีนะครับ และจากนี้ไปกี่ปี ห้า ปีนะครับ ซึ่งคนที่มาเนี่ยจะประกอบด้วยนักข่าวนะผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย แล้วก็เจ้าของสินค้าที่ขายผ่านช่องแปดนะครับ จะถูกคัดเลือกมาไม่เกิน สิบ บริษัทประมาณนี้
โอเค
นะครับ ก็พุทธสำเร็จก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ได้รับเลือกมานะครับ เพราะว่าเราสามารถสร้างยอดขายแล้วก็เป็นที่ไว้ใจของทางช่องนะครับ ซึ่งก็เป็นซัพพลายเออร์รายเดียวที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ ที่ได้เข้างานในครั้งนี้
เรียกได้ว่าเป็นงานที่คัดซัพพลายเออร์ที่สำคัญแล้วก็พิเศษจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศภายในนะครับ
ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน อาร์ เอส Open Day นะครับ อาร์ เอส เราประสบความสำเร็จในการ transform ธุรกิจนะครับ จนปัจจุบันธุรกิจของ อาร์ เอส เข้าสู่การเป็นบริษัททำธุรกิจ commerce ที่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็มีการเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับ การมาครั้งนี้ของ อาร์ เอส เรามาแบบ partner และพันธมิตรทั้งหมดพันธมิตรและคู่ค้าของแบรนด์และที่สำคัญครับ media partner นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย Motto Passion to Win เราจะ win ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานประชุมนะครับคู่ค้าของบริษัท อาร์ เอส นะครับก็ได้เข้าไปฟัง vision นะครับของเฮียฮอนะครับว่าปีนี้นะครับแผนโครงการของ อาร์ เอส นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับและสำหรับคู่ค้าเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่า พูดไม่ถูกจริงๆตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้ เอาคือตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยมางานใหญ่ๆอย่างนี้มาก่อนนะครับเรียกได้ว่าเอ่อเป็น เกียรติของพุทธสำเร็จนะครับก็ดีใจมากนะครับ และวันนี้นะครับผมก็มีบุคคลพิเศษนะครับอยากแนะนำให้กับทุกๆท่านได้รู้จักนะครับเป็นคนที่เรียกว่า ปั้นพุทธสำเร็จมาคู่กับผมเลยนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ไพศาลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เรียกได้ว่าอาจารย์ไพศาลเนี่ยเป็น Consult Executive ครับประจำบริษัทพุทธสำเร็จนะครับอาจารย์ไพศาลเนี่ยท่านคืออดีตผู้บริหารสูงสุดฝ่ายการตลาดของบริษัทไซโก้นะครับแล้วก็เคยเป็น director นะครับของบริษัทสขอนแก่นนะครับซึ่งท่านเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากเรียกได้ว่าเป็นคนปั้นแบรนด์ตัวจริงนะครับในวงการแบรนด์ของประเทศไทยนะครับแล้ววันนี้ผมกับอาจารย์เนี่ยก็เรียกได้ว่าได้รับเลือกมาในงานของ Open Day วันนี้นะครับ
คือเป็นงานที่ต้องบอกว่าทางผู้บริหารของ อาร์ เอส Mall หรือ อาร์ เอส เนี่ยมาแสดงวิสัยทัศน์ให้กับผู้ลงทุนให้กับ partner นะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะผลักดันบริษัท
ครับ เรียกว่าคู่ค้าอ่า
ให้เติบโตคู่ค้านะครับก็มีเพียงไม่กี่บริษัทนะครับที่ได้รับเกียรติตรงนี้มานะครับแล้วก็พุทธสำเร็จก็เป็น บริษัทหนึ่งที่ได้รับเกียรติตรงนี้มา
เกี่ยวกับวัตถุมงคลเพียงหนึ่งเดียวครับ
เพียงหนึ่งเดียวใช่นอกนั้นจะเป็นอาหารเสริมหมดจริงๆกว่าจะเข้ามาก็ฝ่าฟันกันเยอะนะเราทั้งติดโควิดทั้งอะไรเงี้ยแต่หลังจาก launch ไปแล้วเนี่ยยอดขายต้องบอกว่าถล่มทลายก็ถือว่าสุดยอดครับก็นอกเหนือจากวัตถุมงคลนะที่เราได้จัดสร้างเนี่ยร่วมกันกับทางช่องนะครับจริงๆต้องบอกว่าเรามีบริการอื่นๆด้วยสำหรับพุทธสำเร็จไม่ว่าสเกลเล็กสเกลใหญ่เนี่ยเราดูแลได้หมดนะตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงต้องบอกว่าพร้อมที่จะออกสู่ตลาดเลยนะครับต่อให้คุณไม่รู้นะครับไม่มีความรู้เลยเราก็สามารถแนะนำคุณได้
งานไม่ว่าจะสเกลเล็กสเกลใหญ่นะครับเรารับผลิตทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะงบน้อยงบมากนะครับหรือว่าเกิดบอกว่าอยากสร้างแหละนะครับแต่ไม่รู้จะ
อ่าใช่ ทำยังไงครับ
ทำยังไงนะครับเรา
เดินหัวโล่งๆเข้ามาเลยครับ
ต้องครับ
เดินหัวโล่งๆมาเลยเดินมาหาผมเลย บอกเลยคุณก๊อกอยากสร้างพระอยากสร้างวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกเหรียญเกียรติยศนะครับในองค์กรนะครับหรือว่าในส่วนของเอกชนนะครับที่ต้องการจะจัดสร้างนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมพร้อมให้ครับทั้งออกแบบให้คำปรึกษานะครับ
ผลิต
ผลิตนะครับการตลาด
แล้วก็ ต้องเรียกว่า One Stop Service
หลังจากเสร็จการประชุมเมื่อกี้นะครับออกจากงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอลูกค้าอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับตามสโลแกน Delivery ของพุทธสำเร็จบริการเสร็จสรรพครบเครื่องเรื่องวัตถุมงคลนะครับแต่ว่าก่อนจะไปหาลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปชุดเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจเขานะครับ <laughs> คือเฮ้ยมาทำพระที่โรงงานนี้ถึงก็ต้องใส่สูทมาหากันเลยเชียวเหรอไม่ใช่นะครับเดี๋ยวลูกค้าจะกลัวว่าแพงนะครับไม่แพงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับติดต่อเข้ามาครับโรงงานเรานะครับราคาสวยคุณภาพสูงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
พุทธสำเร็จมามาดูก็ต้องมาดูต้องมาดูคุณจะเข้าใจ พุทธสำเร็จหมุดแต่รู้แล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะรู้ yeah เราคือสายพระเครื่องยุคใหม่ ความชำนาญเราไม่เป็นสองใคร
ตอนนี้เราก็มาถึงออฟฟิศลูกค้าที่เราเกริ่นไว้ในรถตั้งแต่แรกแล้วนะครับและเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงต้องมาเองครับปกติแล้วถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาหาเราที่โรงงานนะครับเราก็จะออกมาพบกับลูกค้านะครับเดี๋ยวไปพบกับน้องเขากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
อ่ะมาคุยกันจริงๆเลยนะเอากระดาษปากกามา
คือจริงๆอะต้องบอกกันว่าเออพอเราเริ่มโตเนาะทำธุรกิจนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเราก็ต้องมีมีมีอะไรอะเริ่มจาก
อืม อืม สายมูกันเถอะ
เออสายมูอะไรอย่างงี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราทำธุรกิจหลายอย่างใช่ไหมคะอย่างน้อยๆคือได้ดึงนู่นนี่นั่นบางทีอะไรที่ถูกอะไรเงี้ยมันก็ยังมี
เชื่อ อ่า
guideline ว่าเราจะไปทางไหนถูกไหมคะ
อืม
ทีเนี้ยก็ไปเจออาจารย์จริงๆอะคือที่บ้านน่ะนับถืออยู่
อืม อืม
ครอบครัวเราอะนับถืออยู่
เขาเป็นฤาษีเนาะ
เป็นฤาษีใช่ค่ะเป็นอาจารย์คือครอบครัวเรานับถือทีนี้ก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าเราอยากทำเหรียญเหมือนกับเอาไปแจกว่างั้นเถอะเราไม่ได้ทำเพื่อที่ไปจำหน่ายเราทำเพื่อที่ไปแจกก็เลยหาดูว่าเอ๊ะเราจะทำที่ไหนอะไรยังไงดีก็บังเอิญว่าไป
อืมอืม อืม
search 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 ก็ไปเจอที่เพจเฮียนี่แหละก็เลยอ้าวของเฮียทำอยู่นี่นะก็เลยลองทักเข้าไปก็เลยนี่แหละก็เลยกลายเป็นที่ไปที่มาว่าเอ้ยมาเจอกันได้ยังไงเพราะจริงๆคือไม่กล้าทักเฮียไปเพราะว่ารู้ว่าเฮียโรงงานเฮียใหญ่แล้วก็คิดว่าเราอะทำแค่แค่พันพันห้าอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้ทำ
คือนะ
volume เยอะอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเฮียทำแหละเราก็เลยไม่กล้าที่จะทักกลัวเฮียไม่รับอะไรเงี้ยพอได้คุยกันเฮียบอกเอ้ยเดี๋ยวเฮียทำให้มาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยโอเคดี
อันเนี้ยเป็นรูปที่ลูกค้าส่งเข้ามาตอนแรกบอกว่าพี่ก๊อกหนูอยากทำเหรียญอ่ะส่งมานะด้านหลังเขาก็เขียนว่านาคาธิบดีจะมหาลาโภมะอะอุอุอะมะอะโอเคตรงเนี้ยเราเข้าใจหน้าที่ผมก็คือนะครับนี่นะครับเปลี่ยนจากงานแบบนี้นี่มาเป็นแบบนี้ให้
อือฮึ อือฮึ อ
นี
ื
่
ม
สัดส่วนสเกลนะไม่ว่าจะเป็นตัวพญานาครูปหน้าหรืออะไรๆก็ตามนะ
รอเลย
หล่อเลยนี่เปลี่ยนให้แม้กระทั่ง อ่า ตัวยันตัวอะไรพวกนี้ด้วย
เอาจริงๆ เราคือเซียนใหญ่งานคนดีน่าดู
เห็นไหม
ระดับชั้นพระครูจะโอหรือ
สวยเลยค่ะ
new style ก็ได้นะอยู่
เห็นไหม
บอกเลยโคตร cool yeah โดนใจสายมู ไม่ต้องบอกแค่ดูก็รู้
เห็นไหมดูหน้าหลังเลยโอ้โหตอนแรกจากการ์ตูนมากลายเป็น
งานดีโคตรรู้ ยี่สิบปีไม่น้อยหน้าใคร
จาก สวยไหม
พี่ก็คนนี้ทำด้วยหัวใจ
สวยค่ะ คมมาก
เขาจะใช้เมื่อไหร่ปิ๊ก
แกอยากได้ด่วนๆเลยอ่ะ
บอกแกนะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าคืองานเหรียญเนี่ยมันเป็นงานพุทธศิลป์นะครับ
<laughs>
คือผมเนี่ยใช้ศิลปินสร้างงานศิลปะ ดังนั้นเนี่ยต้องให้เวลาผมนิดนึงนะครับ ถึงงานเราจะเยอะยังไงนะครับ แต่เราก็รับทุกงานนะครับ ในรายละเอียดตรงเนี้ยให้อาจารย์เขาดูก่อน สามารถติพิมพ์จนกว่าจะถูกใจได้
อืมก่อนที่จะพิมพ์จริงใช่ไหม
ใช่ก่อนที่พี่จะลงบล็อกจริง
อือฮึอือฮึ
ครับ และสำหรับวันนี้ก็สำเร็จไปเป็นที่ด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประชุมตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายเอามาหาลูกค้านะครับ และก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
พี่ก็คนนี้ทำด้วยหัวใจ ไม่ว่าบ้านคุณจะไกลหรือไกล เราส่งภาคของมงคลถึงมือคุณยังปลอดภัย พุทธสำเร็จมามาดูก็ต้องมาดูต้องมาดูคุณจะเข้าใจ พุทธสำเร็จหมดแต่รู้แล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะรู้ yeah พุทธสำเร็จมามาดู คุณต้องมาดูต้องมาดูงานเราดีกว่าใคร พุทธสำเร็จ yeah yeah พุทธสำเร็จ yeah.